สวัสดีค่ะ เบิ่งนะ Good morning ดูลูก Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้ยายอิงก็สิเอาขี้ฝุ่น <laughs> เอาปุ๋ยนะคะ มาใส่ต้นไม้อีกแล้ว พอแล้วลูก มาใส่ต้นไม้ฝั่งทางนี้นะคะ นี่พี่น้อง กำลังงาม กำลังออกดอก นี่จ้ะ เห็นบ่ กำลังออกดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ งามงาม เบิ่ง ยายอิงสิพาเบิ่งเด้อ งามหลาย พุ้น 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 พี่น้องเอ้ย ลูกๆ ก็อยากนั่งนำแม่ก่อน เดี๋ยวก่อนลูก ให้แม่ ไหนแก้วกาแฟแม่อยู่ไหนนะ แก้วกาแฟแม่อยู่ไหน เบิ่ง <laughs> กินกาแฟไปพร้อม อันว่าสิเอาอันนี้มันออกก่อน เอาวัชพืชมันออกก่อนพี่น้อง กาแฟก็ฮ้อน ไอทวนๆ อยู่ ตื่นขึ้นมาบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังดอก โอ้ย ยายอิงบ่ได้เอาอันที่รองหัวเข่ามาอีกละ ต้องไปซื้ออันที่รองหัวเข่าไว้แต่เฮ็ดสวนนะ เวลาเฮาอันนั่นลงเนาะ หัวเข่าด้านเบิด ด้านย้อนหยังพี่น้อง <laughs> ด้านย้อนเฮ็ดสวน แต่ก่อนน่ะมันด้าน เพราะว่ายายอิงรถล้มเนาะ รถจักรยานล้ม แล้วก็บัดนี้ก็ไปคุกเข่าถูอัน ทำความสะอาดห้องน้ำนะ ยายอิงรับจ้างทำความสะอาดห้องน้ำ รับความสะอาดบ้านเขานำเนาะ แต่ก่อน จากเป็นเชฟแล้วก็มีเวลาว่างก็ไปทำความสะอาดบ้านพร้อมนะ บัดนี้เซางานทั้งสองอย่างแล้ว มาเฮ็ดงาน มาอยู่บ้านเจ้าของ เอา โอ้ย จะแม่นเนาะ อยากแต่จะออเซาะแต่เช้าแท้ ก็ออเซาะกันหมดคืนแล้ว จะมาออเซาะอะไรพุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พอแล้วลูก พอ น้องอยากออเซาะ เอื้อยก็ต้องอยากออเซาะนะ พอแล้ว พอแล้ว เออ พอแล้ว ลง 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 พอ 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 That's enough. That's enough. No more. No more. No more ออเซาะ ว่าสิอันเอาวัชพืชออกว่าซั่น เบิ่งดีๆ พี่น้อง มันเป็นเบี้ยบักกอเด้นี่ นี่ มันเป็นต้นบักกอค่ะ ยายอิงกินแล้ว ยายอิงก็มาหว่าน หว่าน หว่านไว้นี่เนาะ เม็ดบักกอนะ มันผัดเกิดอย่างดีเนี่ย ยายอิงก็สิเอาไว้ก่อนเด้อนี่เด้อนี่ อันนี้ยังสิบ่ถอนเขาออก เพราะว่าสิเลี้ยงใส่อันนี้ไว้ยามร้อน ยามหนาวก็สิเอาใส่กระถางแล้วสิเอาเข้าบ้าน บัดเทื่อปีหน้ามันได้กิน พี่น้องลองเบิ่ง เพราะว่าหมู่อยู่อันโปรตุเกสนะ อยู่ประเทศโปรตุเกสเนาะ เพิ่นอัน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ ว่าแม่นหญ้า บ่ได้มาเบิ่งนางหลายมื้อ รดแต่น้ำซื่อๆ เอาแต่น้ำฉีดผ่าน บ่ได้นั่นปานใดละ เป็นต้นบักกอพี่น้อง หอมบ่ หอม หอม อันนี้อีหยังนอ เหลือง อันนี้อีหยังนอ Golden Delicious นี่ จำได้อยู่ ชื่อนางนี่ ไปใส่บุป้ายนาง Golden Delicious ชื่อนางเนาะ เนี่ย แล้วอันนี้บุษบาเนี่ย บัชบาเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่เด้อ ผู้ใดอยากซื้อมาปลูกเด้อ นี่บัชบานี่ หอมเนี่ยค่ะ หอม แต่ว่าบ่หอมแรงนะคะ แล้วก็สีส้มนี้ นี่ สีส้มเนี่ย นี่ สีส้มเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้หอม กลิ่นหอมแรง หอมคือลูกพีช หอมคือลูก หอมคล้ายๆ ลูกพีช อันนี้คือซัมเมอร์ซองนะคะ เนี่ย สีของเขาเนี่ย สีส้มๆ นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นพวงอยู่ เป็นดอกช่อก็มี เป็นดอกพวง คันมันสมบูรณ์หลายๆ มันก็สิเป็นดอกพวง ส่วนมากมันสมบูรณ์คัก ต้นของยายอิงอะ เนี่ยค่ะ อันนี้ อัน Golden Delicious นะคะ แล้วก็มีสีแดงเด้อ สีแดงอมชมพูนี่ลักออก ออกอีกแล้วรอบสองนี่ค่ะ สีแดงอมคาริสมา อันนี้ของเพิ่นนี่ นี่ค่ะ นี่เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นดอกน้อยเพิ่นก็สิแดงแบบนี้นะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็อยู่โดนค่ะ อันนี้ก็อยู่โดนโดน นี่สีชมพูนี่ พี่น้องจ๋า เนี่ยชมพูนี่ก็อยู่โดนโดนเด้อ จากชมพูแล้วก็พอเขาอัน อยู่โดนๆ แล้วยายอิงบ่ได้ตัดจักทีนี่ มันก็สิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเด้อนี่ นี่ <laughs> ยายอิงบ่ได้ตัดเขา พุ้นนะ พุ้นนะพี่น้อง ช่อเขานี่เป็น 2 เดือน 3 เดือนแล้วเด้อค่ะนี่ ตั้งแต่รุ่นแรกเด้อนี่ ยายอิงบ่ทันได้ตัด เพราะว่าดอกมันบ่บานเบิด ก็เลยมาตัดแต่พวกนี้นะ พวกนี้ก็ได้รอบที่สองแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ รอบสองของเขานะพี่น้อง ยายอิงสิเอาฝุ่นใส่ แล้วก็สิเอากระถางโม่ดินเก่าดินหยังอะค่ะ สิเอาดินเก่าออกไปหมักใหม่ <laughs> งานยายอิง ว่าหลายก็หลาย ว่าบ่หลายก็บ่หลายดอก แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่า งานประจำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดซุมื้อซุมื้อ เอาละจ้ะ ยายอิงกลับมาแล้วเด้อ มื้อวานบ่สบายเบิดมื้อ มื้อนี้กลับมาแล้วจ้า ส่งความสุขให้กันจ้า